ท่านสาธุชนทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนของ วันที่ ถึงนั่ง ชิกวยอีกเก้านะครับผมก็คือว่าเป็นวันก่อนสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นเดือนเจ็ดหรือว่าชิกวยนะครับตามจันทรคติปฏิทินจีนนะครับผม ในวันพรุ่งนี้นะฮะก็ ชาวบ้านคติชนทั่วไปก็เชื่อว่าเป็นวันกวยโกมึงนะครับหรือว่าเป็นวันที่ สิ้นสุดพิธีแห่งการปกโปดนะฮะดวงวิญญาณทั้งหลายตลอดเดือนเจ็ดนะฮะ ตลอดสามสิบวันที่ผ่านมานะครับที่เมตตาคุณธรรมสถานของเราตั้งแต่ เดือนเจ็ดเป็นต้นมานะครับจนถึงตอนนี้ เราก็สวดกษิติครรภ์โพธิสัตว์มูลปณิธานสูตรหรือว่าภาษาจีนก็คือตีจังพอศักดิ์ปึงหว่องเกงนะครับตลอดสามสิบวันนะครับตอนเช้า หนึ่งผูกตอนเย็นหนึ่งผูกนะครับสลับกันมาเรื่อย นะทั้งหมด มาในวันนี้นะก็ถือว่าเป็น เป็นรอบที่ยี่สิบนะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายในช่วงเช้านะครับรวมๆกันแล้วก็ได้ยี่สิบจบพอดีนะครับตีฉังเกงกษิติครรภ์โพธิสัตว์มูลปณิธานสูตรนะจำนวน ยี่สิบจบพอดี นะฮะสำหรับในวันพรุ่งนี้นั้นช่วงเช้านะครับก็จะเป็นพิธีทักษิณานุปทานนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่วิญญาณผู้ล่วงลับนะครับหรือว่าญาติโยมที่ เป็นบิดามารดาญาติกาก็ดีที่ล่วงลับไปแล้วนะครับอากงอาม่าตลอดจนถึงเหล่าบรรดาผีและญาติทั้งหลายนะครับในช่วงเช้า คณะกรรมการได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับจำนวนสิบรูปนะครับเจริญพระพุทธมนต์พร้อมด้วยสวดธรรมนิยามนะครับธรรมนิยามสวดธรรมนิยามในช่วงเช้าแล้วก็จะมีพิธี ทอดผ้าไตรนะครับ ให้ถวายแด่พระสงฆ์จำนวนสิบรูปเพื่อ นิมนต์พระคุณเจ้าได้สดับปกรณ์นะครับ อธิษฐาน บังสกุลนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นแล้วใน ช่วงตอนบ่าย ก็ประมาณสัก ยังไม่บ่ายดีเนาะประมาณสักเที่ยงสามสิบนาทีนะครับหรือว่า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็จะประกอบพิธี อยู่แคเอี่ยมเข้านะครับหรือว่าพิธีโยคะเปรตพีนะครับเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพชีวิตทั้งหลายได้รับได้อนุโมทนาในบุญกุศลที่เราได้ทำมาตลอดสามสิบวัน และในพรุ่งนี้นะครับในพรุ่งนี้นั้นก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ อย่างยิ่งอย่างหนึ่งของ เมตตาคุณธรรมสถานของเรานะครับเนื่องจากในวันพรุ่งนี้นั้น จะเป็นวัน รำลึกนะฮะมรณการ หนึ่งร้อยวันนะครับของท่านอาจารย์สมพรบุญชยาอนันต์ซึ่งในวันพรุ่งนี้นั้นเราก็จะได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ถวายท่านเป็นกรณีพิเศษนะครับบนแท่นบูชานี้นะครับเราก็จะได้ เซ่นไหว้ด้วย พลาหารภัตตาหารเครื่องบูชาทั้งหลายอุทิศถวายเป็นกตัญญูกตเวทิตาสการะ ต่อท่านอาจารย์สมพรบุญชยานันท์นะครับผมฉะนั้นในพรุ่งนี้นั้นก็ถือว่า เราได้อานิสงส์หลายประการนะครับอันนี้ก็เป็นซัว นะครับซัวหรือว่าภูเขาเงินภูเขาทองนะครับที่เตรียมไว้ เผาอุทิศให้แก่ท่านอาจารย์สมพรบุญชยาอนันต์นะครับผม ส่วนด้านนี้ก็เป็นหีบสมบัติของ ญาติโยมสาธุชนนะครับที่มาฝาก มาฝากถวายอุทิศนะครับสำหรับปีนี้ก็มีทั้งหมด หกสิบใบนะครับหีบสมหีบสมบัติ หกสิบใบนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็คือของ ญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมฝากไหว้นะครับเราก็ รับศรัทธาญาติโยมเนาะมาร่วมร่วมกันนะครับผม พรุ่งนี้นะครับเราจะมีอาหาร นะครับอาหารหม้อใหญ่ๆ มีผลหมากรากไม้นะครับมาไหว้เยอะๆนะครับทำพิธีสิโกหรือว่าพิธีเปรตพีอุทิศให้แก่ ผู้ไร้ญาติทั้งหลาย อันนี้ต้องขอบคุณน้องอูน้องมิวนะครับช่วยกันทำ กิมซัวนะครับหรือว่าภูเขาเงินภูเขาทองเนาะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมตตาคุณของเรานะครับ ไฮไลท์ของกิมซัวเนาะโอ้ในลูกนี้สวยมากเลยนะลูกเงินละเอียดมากนะครับ นี่ก็จะเป็นใบใบส่งนะครับก็จะมีชื่อผู้ส่ง นะมีผู้อุทิศให้มีผู้ชื่อผู้รับนะครับให้ได้อนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนะครับพรุ่งนี้ก็เวลา อ๋อที่สำคัญพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับชิกไหวซาจับเนี่ยเป็นวัน วันคล้าย วันประสูตินะครับของพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์หรือว่าติชวังพอศักดิ์เสียตังเนาะ พรุ่งนี้เราก็จะมีไหว้เป็นกรณีพิเศษนะฮะมีซาลาเปามีสิวท้อมีขนมมีเจชัยอะไรมาสักการะพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์นะครับเป็นกรณีพิเศษนะครับเนื่องจากในวันพรุ่งนี้นั้นถือว่า เป็นวันประสูติของพระองค์นั่นเองนะครับผม ก็ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายนะครับเรามา ร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยกันเนอะนะพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้า เช้าเวลาแปดโมงเช้าก็ทำวัดเช้าฮะสวด ตีสังเกงหรือว่ากษิติครรภ์โพธิสัตว์มูลปณิธานสูตรเนี่ยเป็นเล่มสุดท้ายนะครับเป็นเล่มสุดท้าย เป็นเล่มที่ ยี่สิบ ตอนสุดท้ายเนาะนะเพราะหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด สาม เล่มนะครับพรุ่งนี้ก็ เตรียมสถานที่ไว้แล้วครับผมนะตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่เตรียมโต๊ะสำหรับเอี่ยมข้าวเตรียมตั้งแต่คืนนี้เลยละเพราะว่าพรุ่งนี้ งานจะยุ่งนะครับ แล้วก็ที่อาสนะพระตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับโต๊ะหมู่บูชา พรุ่งนี้พระคุณเจ้านะครับจำนวนสิบรูปนะครับจะได้มาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็สวดบทธรรมนิยามนะครับบทธรรมนิยามซึ่งปกติแล้ว บทสวดมนต์บทนี้นั้นก็มักจะสวดในเวลาที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ นะครับหรือว่าทำบุญหนึ่งร้อยวันนะครับผม ด้านนี้ก็ใช้สิ่งเอี้ยะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เนาะเดี๋ยวเราไปดูทายทานกันนะครับตอนนี้ก็ ยังไม่เรียบร้อยนะ ต้องเก็บข้าวเก็บของอีกเยอะเลยนะฮะคืนนี้ไม่รู้จะได้นอนกัน กี่โมงนะฮะ <laughs> ด้านนี้เป็นทายทานนะครับ ทายทานทายทานนี่ก็ยังไม่มีเจ้าภาพ <laughs> ยังไม่มีเจ้าภาพญาติโยม จะเป็นเจ้าภาพก็ได้นะครับส่วนนี้ก็เป็นผ้าไตรนะครับจำนวน สิบ สิบสำรับใช่ไหม อ่าผ้าไตรจำนวนสิบสำรับนะครับพรุ่งนี้เราก็ จะได้ ประเคนถวายพระนะฮะนิมนต์พระท่านได้บังสกุลนะครับญาติโยมท่านสาธุชนอาอีทุกท่านที่ได้มาลงชื่อนะครับอากงอาม่าเอาไว้พรุ่งนี้เราจะมีบังสกุลได้เนาะ ทำพิธีไทยทำพิธีจีนเลยเพราะว่าแถบนี้คนไทยเยอะเนาะเราก็มีการบังสกุลนะครับส่วนในห้องเราตอนนี้ ในห้องตอนนี้นะครับกำลัง ทำซัวหรือว่าภูเขาเงินนะครับ ภูเขาเงิน ใบสุดท้ายของงานปีนี้ใช่ไหมครับน้องโอ
ครับใบสุดท้ายครับ
นี่คือเบื้องหลังความสำเร็จของเรา สวัสดีครับน้องโอ
ครับทุกคน
<laughs> อันนี้พี่ปูนะครับคุณสาวิตรีปานโถมครับวันนี้รับบทเป็น คนทากาวคนมือกาวนะครับ <laughs> นะครับอันนี้เป็นใบที่เท่าไหร่ครับน้องโอ
ใบที่เท่าไหร่ ใบที่สิบสองป่ะ
ใบที่สิบสองเนาะ <laughs> ใบที่สิบสองนะปีนี้ปีแรกเนาะที่เราทำภูเขาเงินภูเขาทองก็ ใบที่สิบสองละนะ นะครับ เก่งมากครับน้องโอ
สาธุ
ฝากอะไรให้ญาติโยมหน่อยครับ
ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานก็ดีหรือไม่ได้ร่วมงานก็ดีนะครับที่ทำบุญเป็นปัจจัยก็ดีหรือว่า แรงแรงกายแรงใจก็ดีนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะครับคิดสิ่งใขอให้สมปรารถนา แล้วก็คุณพระคุณคุ้มครองนะครับปราศจากโควิด สิบเก้า ทุกคน
อันนี้สำคัญเนาะสาธุ <laughs> คุณสาวิตรีครับพี่ปูครับผม ฝากอะไรให้ญาติโยมทางบ้านเนาะ
อืมขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มาเป็นส่วนร่วมของเมตตาคุณธรรมสถานเราค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุสั้นแต่ก็โอเคนะอุ่นเนาะ <laughs> ในตู้ในห้องนี้นะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐาน พระสักยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพรุ่งนี้เราก็จะได้อาราธนาพระองค์นะครับออกไปตั้งในพิธีโปรยทานที่กระจาดหรือว่า อยู่แค่เอี่ยมข้าวนะครับผม เมตตาคุณเราก็ ทำพิธีเอี่ยมข้าวบ่อยนะครับเอี่ยมข้าวหรือว่าเปรตผีเนี่ยอุทิศให้แก่ ผีไม่มีญาตินะครับแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยทำทำเป็นประจำเลยปีหนึ่งก็หลายรอบนะอูเนาะ นั่นเป็นเพราะว่าเราอธิษฐานเอาไว้นะว่าถ้าเรากำลังสร้างนะครับหรือว่า เออ เราเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้สำเร็จนะเราก็จะทำเอี่ยมข้าวบ่อยๆสีโกบ่อยๆนะครับให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็ต้องกราบขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่เมตตาปกปักรักษาคุ้มครอง มูลนิธิของเราเนี่ยให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมาเรื่อยๆนะครับจนให้เราทำอะไรอะไรก็สำเร็จสมความประสงค์เนาะ อันนี้อะไรเอ่ยนี่โต๊ะเอี่ยมข้าว <laughs> ทำตั้งแต่คืนนี้นะฮะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ว่างละนะฮะชื่อพังโผโตนะ อ่าสำเภาแห่งเมตตา ปกปวดทั่วล่านะโผโตก็คือว่าข้ามพ้นไป ข้ามพ้นไป ไปพร้อมๆกันอ่ะ <laughs> คือไปที่ไหนก็ไปไปข้ามพ้นนะเนาะนะครับก็อนุโมทนาสาธุการทุกด้วยกันทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เช้าแปดโมงทำวัดเช้าสวดกษิติครรภ์มูลปณิธานสูตรเล่มสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นประมาณสิบโมงพระคุณเจ้าก็จำนวนสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์สวดธรรมนิยามสูตรเหมือนการทำบุญหนึ่งร้อยวันนะครับแล้วก็มีพิธีถวายทายทานทอดผ้าไตรบังสุกุลให้กับ วิญญาณผู้ที่มาตั้งป้ายทุกๆคนนะครับเสร็จแล้วก็ทำพิธีก้งฮกถวายพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วที่สำคัญก็คือในพรุ่งนี้นั้นเราก็จะได้สวดอุทิศนะครับให้แก่ดวงวิญญาณทุกๆดวงวิญญาณแล้วก็ทำพิธี สวดนะครับอุทิศให้แก่ท่านอาจารย์สมพรบุตรยานันท์ในช่วงเช้า หลังจากพิธีเหล่านี้นั้นสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วประมาณ อ๋อเรามีเลี้ยงเพลด้วยเนาะ <laughs> พรุ่งนี้มีเลี้ยงเพลพระนะครับผมพรุ่งนี้พระเจริญพุทธมนต์ทั้งหมดสิบรูปมีพระซึ่งเป็นตัวแทนจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็คือท่านเลขาของท่านเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านพระอาจารย์มหาเศรษฐพงศ์นะครับก็จะมาเป็นประธานมามาเป็นประธานสงฆ์ด้วยก็จะเป็นพระเถรวาทสิบเอ็ดรูปแล้วก็มีพระอาจารย์อู้ฝ่านะวัดฝูไห่ซื่อวัดจีนใน ประเทศเวียดนามนครโฮจิมินห์นะครับ ก็จะมาร่วมงานนะครับ เป็น พระวัชราจารย์นะครับ ประกอบพิธีโยคะเปิดพีโยแคเยี่ยมข้าวนะครับ ฉะนั้นพรุ่งนี้เมตตาคุณเรามีพระถึง สิบสอง รูปนะครับ ทั้งจีนทั้งไทยรวมกันเนาะ อ่าก็เยี่ยมข้าวน่าจะประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ เสร็จประมาณห้าโมงเย็น นะครับ ทุกๆพิธีในวันพรุ่งนี้นั้นก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนนะครับ แฟนเพจเมตตาคุณทุกๆท่าน ท่านสาธุชนผู้ที่สละแรงกายสละแรงใจ สละแรงทรัพย์ สละแรงปัญญาญาณนะครับ มาช่วยเหลืองานตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ มาจนถึงวันสุดท้ายและพรุ่งนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมปรารถนา สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากอุปสรรคใดๆในชีวิต คิดหาทำการสิ่งใดก็ให้สำเร็จทันใจ สำเร็จทันใจ สำเร็จทันใจ ดั่งนามแห่งพระปฏิมาหลวงพ่อทันใจ แห่งเมตตาคุณธรรมสถานพระองค์นี้นะครับ ผมขอท่านสุขภาพแข็งแรง มีบุญด้วยกันทุกๆพิธีเลยครับผม ครับคืนนี้ขออนุญาตไปเก็บของเตรียมของ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม สวัสดีครับ